อ้าวกูยิงฟุกๆมันถือเสยว่ะอีหยังวะโอ้นี่มันเออ
ของดีของดี
เขาเรียกว่าคำนวณมาแล้วแรงลมหนึ่งล้านแปดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเผื่อไปแล้วสองมิลเลียมนะลมสามร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงปะเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยห้าขวบหมวกหลุดเลย มันเป็นอย่างกูถามมึงดิ ก้าวร้าวก้าวร้าวก้าวร้าวแล้วเกินก้าวร้าวเขาเรียกก้าวร้าว ทะลึ่งนี่เออ หุบปาก
ลูกโลกเลย เออ
ว้า <laughs> ตายแบบไม่รู้ตัวตายแบบงงๆ
มีอีกตัวนึงนะอยู่นี่
ตายแบบ impossible ลูกแหลงแมงบ่ได้ห่างเด็กฝึกงานอีหลีว่ะ
อุ้ยไอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งงานครับ
อยู่ไหนบ่มีดอก
มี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 ตัวลงอยู่ครับนี่อยู่นี่เห็นปะ
โคตรไก่เลย
มันดิมาซอยหมูมันซ้ำหรือยัง เออมึงหยิบไปได้ เอาบักนี้คืออ๋อบักนี้คืออีหยังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวบักนี้คือตายเลยว่ะอ๋อ แล้วบักนี้ไปได้นี่
บักนั้นหรือเปล่าไอ้มันข้านไปนะ
บ่นี่มันข้านอยู่นี่บ่เห็นมันนั่น คนละตัวกันบักนี้ก็ตายเลย เอาอีหยังวะ
โอ้ยลูกพี่โอ้ย ถนนหน้าถนนถนนเจอ ขับมาหาเฮา
ตั้งการ์ดครับ
ไงมองเลย
เป็นได
ต้นตีนี่ละบักตี้บักสันดานนี่ละ
ตีมันสันดานเนี่ยบ่ยิงมึงอ่ะ บ่ได้สู่อีหยังเลยว่ากูเห็นแต่ตกรถเบิดเลยว่าห้าขว
ก็ผมบอกตลอด
อ้ายระวังขวามาเด้ออ้ายเด้อ อ้าย โอ้ยแม่งจอดนี่วะ
เอาโกดังไง อุ้ยระเบิด
เฮ้ย เฮ้อ
ข้างบนนอกข้างบนนอก แล้วบักหินข้างหน้านี่แหละ
นี่ นี่อ่ะมึงเจอตี
โอ้
เป็นส่งมึง
ยบ่ขายมันจากไหนไว้ ห้องกลางแล้วแบบ
ตายซะ <laughs> เอาคือส่งโหดแล้ว
Nope.
ถ้าเป็นได้มั้ยนะ อ้าวแตกเถอะว่าห้าขวบคมทิพหาย เอามาที่ล่ะ อ้าวกูยิงฟุกๆมันถือเสยว่าอีหยังวะ
เอ ดับเบิลยู ยังดี
โอ้นี่มันเออ
ของดีของดี
เขาเรียกว่าคำนวณมาแล้วแรงลมหนึ่งล้านแปดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเผื่อไปแล้วสองมิลเลียมนะลมสามร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงปะเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยห้าขวบหมวกหลุดเลย
โอ้ข้านไปเลยบัว
ว้ายไม่มีเพื่อน
เอากระทะตีมันเอากระทะตีมันเอากระทะตีมัน
นี่มันใหญ่ของไว้ปะ
เอากระทะตีมัน
ดึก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 ลุ่มดึกลุ่มดึกกระทะมันเอามึงอีหยังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เหี้ยมึงเจอบ่มึงทะลึ่งบ่ ถ้าหนามึงอยากหักกูที่หนามึงอยากหาว
ไอ้เฮ้ยเฮ้ย
มันยิงมา
โอ้เหลือห้านัด
นี่เด้เอา เอาไปเบิดแล้วบ่
อ่าอย่าอย่าน่าไว้กูเก็บแม่งเบิดอะ <laughs> ผมสิบ่หายหาขัวคนบ้าอย่างบ่
บนบนเขาเทพบนเขาเทพลูกพี่บนเขาเทพยิงผม
สี่สิบ
เอาสงสัยอยากกินลูกกระสุนมาเบิ่งทรงว่ะ
เลยนั่น
เออเออเออ
อ่าละเอาบ่ถึง อยากเจอบ่ล่ะ เป็นหยังกูถามมึงดิ ก้าวร้าวก้าวร้าวก้าวร้าวเหลือเกินก้าวร้าวเขาเรียกก้าวร้าว
ไอ้เหี้ยหายหมดเลย หายหมดเลยวะ
ทะลึ่งนี่เออ
อ๋อมันยิงแฟ่มาลูกพี่
ช่างหัวมันเดี๋ยวเขาเห็นอย่างมันบ่ได้หรอก เขาต้องแล่นไปหาเบิ่งดีๆละ
หาแดกหาแดกปั๊มเรือครับมันเรียน
โอ้ระดับเทพเจ้าบ่มีคำว่าฟุกดอกอะโถ่
มันเอาผมอีกแล้ว
ตายซะหมูตายซะตายซะมึงตายซะ
เอาเฮ้ย
ตายซะตายตายตายรถตายรถ หุบปาก ยิงหมูกูตี
ผมเป็นมูเจ้าที่เนี่ย
เป็นไดล่ะมึงอ่ะเฮ้อแขวร้อนบ่แขวหลุดบ่นั่นน่ะๆแขวหลุดเลยนะคนนั้นน่ะ หัว ช่วยกันเบิ่งได้บัดนี้เด้อ หัวไอ้สายมาวะ
โอ้นี่ใกล้ๆเลย ไตเนินไตเนิน
เออ
น้ำนาบอกพี่ปอบ
มึงหาเรื่องตายตีมึงเป็นยังไงตายสามก็ไปเดียวจังหวะนี้นะฮะ
เอ ดับเบิลยูเอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
เออหาเรื่องตายจริงๆคนนั้น <laughs> อยู่ซื่อขี่รถขึ้นมาให้ยิงอีหยังของมึงเนี่ย ขับรถมาล่วงกันเป็นแถวเลยว่าห้าขวบคุณมันเป็นพระล่วง
ไอแลนด์แล้ว เอาดิเอ
แล่นไปไหน
ดี บี เป่าหัวมันได้ โลกๆเลย เออ
ว้า <laughs>
มีอีกตัวนึงนะอยู่นี่อยู่เนินเนี่ย
ตายแบบไม่รู้ตัวตายแบบงงๆ ตายแบบ impossible
วงเก่าครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมานี่แล้ว ไม่ต้องเข้าอ่ะ เดี๋ยวมันมาหาเขาแน่นอนอ่ะ
มา อี ดี ไอ มาแล้ว
เออ อะไรแล้ว เอาบอสแตกไว้เอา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 ปืนข้างมาห้าขวบปืนข้างมาปืนข้างมา
อ๋อมันยิงยังไง
ปืนข้างมา เอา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 แตกเอา โอ้แม่งเอ้ยขวานยิงแล้ว
ตายตายตายแล้วไปเลยไปเลยไปได้หลายทาง
บนนี้ได้บนนี้ได้บนนี้ได้ รอยิงหน้าต่างซ้าย
อุ้ยไอ้มีคน
สวย โอ้สวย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  เอาวงเลย
คนเจ็บแล้ว
ต้องเอาบกขวาบ่เอาบกขวาหรือเป็นวะ
แล่นไปก่อนแล่นไปก่อนแล่นไปนอนอยู่ในวงก่อน
กำนันครับอวยพรให้ผมแน่ครับสิแต่งงานครับ คนหลายใจ
เจ็บหลายแล้ว
แป๊บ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 แม่งเป็นกูสวยวะสวยเหลือตัวเดียว เอ้า
ตายเด้อเราก็ต้องตาย ตายเนาะ วงเฮาวงเฮา
ไอ้ If I get somebody can about can about can say name they come on they can somebody but they นี่นี่นี่ แก้ว AWM เนี่ยบ่พลาดเลยว่ะ
กระแทกกัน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 โอ้กระแทกกัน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 